ต่อไป ขอส่งหลักฐานอีกอย่างก็คือ ให้ อาตรวจพิสูจน์หลักฐาน เครื่องทีวี เจ วี ซี เครื่องที่ นายวุฒิศักดิ์ทวีชัย เอามาให้ก็คือขออนุญาตเจ้าเอาไปลดจานภาษาอีสาน คนสองคนนี้เป็น หัวหน้า กับหัวหน้าก็คือสับอยู่อย่างนี้ เวลาขึ้นเวลาลง อย่าลืมนะครับนี่คือ ยู ที วี นะ มึงบอกลูกพี่ระวังด้วย โกมุตทีคธนานนท์เจ้าของโฮมนะ เลขเก้าสามตัวนะมึง หนึ่งวันนั่นน่ะ มึงคิดว่ากูจะไม่มีความรู้ที่จะเอาความผิดพวกมึงเหรอฮะ ต่อไป เจ วี ซี บอกว่า อดีตสจอุดรธานี มงคล คอควายสระอูไปยันน้อยก็ได้อ่า อยู่ที่หมู่บ้านเทพปราณี บอกว่าเก็บคืนไปที่ บ้าน แต่จับได้ว่า อยู่บ้านหลัง คนชื่อเงา คนนี้ พี่น้องกันไอ้คนกลุ่มนี้เนี่ย ที่มาตัดเครื่องตัดหญ้ามาแล้วนะวันนี้กูไปโวยวายอ่ะ ไอ้เรื่องที่ไรนะ บอกว่ากูไม่ขายกูไม่ขาย ขนาดเคยมีประสบการณ์ คดีภาษีเฉพาะ ก็ยังไปแบ่ง แล้วก็แบ่งได้ไม่เท่าไหร่ แล้วก็ขาย แล้วทีนี้มีหมาบางตัว ทีวีเครื่องใหญ่ที่พ่อกูดู บอกว่าพ่อกูฝักใฝ่ พ่อกูอยากจะดูช่องไหนก็ดูได้แต่ขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อย่าลืมนะเดี๋ยวกูจะเอารูปออกมานะ นี่เป็นรูปพ่อกูสมัยเก่า นะ นายพอดีเทือกขันเต มึงดูดีๆนะนี่คือรูปพ่อกูนะ สิว่าสนองค์อะไรที่พวกเองชอบพูดนะโรงเรียนประจักษ์รู้ดี พ่อกูจะดูฟ้าวันใหม่ดูอะไรก็ได้ มึงบอกว่าพ่อกูฝักใฝ่การเมืองใช่ไหม กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อกูเป็นอะไร แต่ที่แน่ๆพ่อกูเป็นอดีตผู้อ่าเขาเรียกว่าไม่ใช่ผู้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 มึงถอยไป ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อุดรธานีก็คือบ้านกอย มีหมาบางตัวสมัยตอนนั้นยังเป็นเด็กแบบเบาในเรื่องอะไรบางอย่างมารยาท ไปโบกเวกโวยวายหนึ่ง นายประนันอาจหาร สองนายดอทคำดีบุล สาม นายบุญเตรียมช่างดีเสือกกะโหลกลากเดินเข้ามาประชุมอยู่ที่บ้านกอย กูเลยบอกเพื่อนกูไปขอตังค์ยี่สิบบาท แทบจะไม่มีตังค์ให้พวกกูแดกวันนั้นเลยมึงจำไว้นะบุญเตรียมช่างดีแล้วก็บอกน้องชายมึงด้วยที่ชื่อประพจน์ประพัฒน์ ไอ้แผงที่กูว่า เอาไอ้ ใบสาบเสือแกล้งขี้แล้ว วางปกไว้อยู่ที่หมู่บ้านโกยวันนี้เงาขึ้นมา เงาขึ้นมาไอ้กลุ่มนี้ละ อย่ามั่วนะดอทคำในบุญนะ จำพ่อกูได้ไหมแล้วกูเข้าไปใกล้ ฮะ